ครับอ่ะมื้อนี้เนาะ อ่าเมนูเมนูนะครับ เมนูเสนอเมนูนะครับ อ่าบ้านบ้านพื้นบ้านนะครับเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืน ตกนะครับเปียกแฉะเลยนะครับชุ่มชื่นนะครับเมื่อคืน ฝนตก ฝนตกนะครับ มื้อนี้เลยเสนอเมนูนะครับ เมนูพิเศษพิเศษก็คล้ายๆเก่านั่นแหละแต่ว่านะครับ อาหารพื้นบ้านเนาะ อืมอืม มันอย่างแน่ คือ อาหารนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมัก นะครับหัวแมงดำดำแมง ตับเต่าแมงตับเต่า ขัวแล้วก็ไปแกะเปลือกแกะปีกมันออกก็ตามนั่นนะมัน อืม ใส่หยังแน่นี่ ใส่แมงดาตัวนี้แมงดาอืมนี่ แมงดา แมงดานะครับผมเที่ยวไปสอนมา ฝนตกฝนลงนี่ฝนลง ฝนตกมากก็โอ้ยฝนอย่างนี้ ปลาหมึก ฝนตกปลาหมึกบืน ปลาหมึกบืน กุ้งกับบืนมาคือกันคำว่าบืนคือมัน มันขึ้นมาน้ำนำฝนน่ะนะภาษาบ้านเราว่าบืนว่าปลาหมึก ปลาหมึกบืนนะ บืนมาตะโลตัดหรอวะอันที่บอกแล้วก็ได้ ฮะ ย่างสู่ลูกสู่หลานกินซะแล้ว นะครับ เมนูมันจะเฮ็ดหลายเมนูเมนูผู้เฒ่า เมนูเด็กน้อยนะครับ อืม อืม ยังมาเศร้ากันนะครับหาแนวนะครับ นะครับ ดันขี่เกาออก มนุษย์เขาก็มีจำนี่แหละ เกิดแก่เก็บตาย กินขี้ เฮ็ดงาน แล้วก็นอนตอนนั้นคนเรา นะครับ เก็บเป็นเอ็นอุ่นเกิดแก่เก็บตายทำงาน สะสมเสบียงเสบียงอาหารเสบียงบุญไป นะครับ เนี่ยอาหารนี้วันนี้ละประมาณนี้ละอ่ะมื้อนี้ อร่อยอร่อยแซ่บบ่แซ่บก็กินลงไปซะละฮะไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปอาหาร เนี่ย ขัวแม่งตับเต่าให้มันสุกให้มันนี่กันนะครับ แล้วก็ จังสิบย่างอาหารเล็กหน่อยอันนี้อาหารผู้เฒ่าซะก่อน ปีนพริกให้มันสุกทั่วๆ แซ่บบ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ แต่ว่านะครับ กินกับผักลวกผัก ผักอิหยังล่ะ เออ ผักกระเดาผักสะเดาเลยครับ ว่ามันสุดยอดแล้วล่ะ อร่อยอร่อย นี่คือเมนูในช่วงเช้านี้ ตอนบ่ายตอนแรกยังว่ากันไหมนะครับ ไปเทละคาบ นะครับ อ่ะเมนูช่วงเช้านี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ ผู้ใดอยู่ นะครับทางไกลนะครับ ขึ้นฮอดบ้านก็มาเด้อ นะครับ มามุดวงเฮานะครับ มาตั้งหลักตั้งฐาน พอนะครับ ก็พอไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ